ประวัติและวิวัฒนาการของบัลเล่ต์จากการศึกษาพบว่าคำว่าบัลเล่ต์มีรากฐานมาจากภาษาอิตาลีคือ balla แปลว่าเต้น ballo แปลว่า a dance balletto แปลว่า a little dance แต่คำว่าบัลเล่ต์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นคือภาษาฝรั่งเศสค่ะ สืบเนื่องมาจากการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ที่เริ่มมีขึ้นในราชสำนักอิตาลี แต่ต่อมาก็เจริญเติบโตในประเทศฝรั่งเศส ระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ และ สิบห้า ได้เกิดมีการแสดงบันเทิงที่แพร่หลายขึ้นในราชสำนักดังนี้ค่ะ อันดับแรก Interlude เป็นการแสดงชุดสั้นๆ ที่ประกอบไปด้วยนักร้องและนักเต้นคั่นระหว่างการเสิร์ฟอาหารค่ะ สอง คือ Mesdeles เป็นขบวนการแห่ของนักแสดงที่อยู่ต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติ นักแสดงก็จะมีโครงกลหรือเรื่องเล่าโดยสวมหน้ากากด้วยค่ะ และประเภทที่สามนะคะ Mummer เป็นนักแสดงที่เต้นนะคะ โดยพวกเขาเนี่ยจะสวมหน้ากากค่ะ ซึ่งประวัติความเป็นมาของบัลเล่ต์ในประเทศไทยนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น สาม ยุค ตามวิวัฒนาการทางด้านการศึกษาและการแสดงคือ ยุคที่ หนึ่ง ยุคริเริ่ม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เริ่มมีการเรียนบัลเล่ต์ในโรงเรียน นาฏศิลป์ดุริยางคศาสตร์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับสมัยรัชกาลที่ เจ็ด เป็นการสอนแบบอิสระโดยให้นักเรียนเต้นตามการแสดง จะเป็นการเต้นประกอบเพลงในละครเพื่อคั่นสลับฉาก รูปแบบการนำเสนอของบัลเล่ต์เข้ามามีบทบาทกับการแสดงนาฏยศิลป์ โดยเฉพาะในละครดึกดำบรรพ์ค่ะคุณผู้ชม ลักษณะเครื่องแต่งกายในการเรียนบัลเล่ต์โดยมีส่วนประกอบสำคัญทั้ง สาม ส่วนนะคะ คือ หนึ่ง เสื้อรัดรูปที่เรียกว่า ลีโอทาร์ดนะคะ เป็นเสื้อที่มีลักษณะรัดรูป แขนกุด แขนสั้น แขนยาว สายเดี่ยว หรือลักษณะคล้ายเสื้อกล้าม เพื่อเน้นให้เห็นสัดส่วนของร่างกาย โดยครูผู้สอนสามารถมองเห็นกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ของลำตัวได้อย่างชัดเจน เพื่อจะนำไปสู่การชี้แนะ แก้ไข การจัดระเบียบร่างกายที่ถูกต้อง โดยทั่วไปเสื้อรัดรูปที่ดี ควรดูดซับเหงื่อได้ดี และระบายความร้อนได้ในเวลาเดียวกันค่ะ สอง คือกางเกงรัดรูปหรือถุงน่องค่ะ ที่เรียกว่า ไทป์ เป็นกางเกงรัดรูปหรือถุงน่องชนิด ยาว คลุมเท้า หรือยาวปิดเท้า โดยปกตินักเรียนบัลเล่ต์ชาย จะนิยมสวมใส่ไทป์สีดำหรือขาว ในขณะที่นักเรียนบัลเล่ต์หญิงจะสวมใส่ไทป์สีชมพู กางเกงรัดรูปหรือถุงน่องก็เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับนักเรียนบัลเล่ต์นะคะ อีกลักษณะหนึ่งที่มีความจำเป็นคือต้องรัดรูปค่ะ เพื่อเน้นให้ครูผู้สอนสามารถเห็นกล้ามเนื้อได้อย่างชัดเจน และพร้อมจะทำการแก้ไขต่อไปค่ะ ส่วนความหมายสำคัญเชิงศิลปะการแสดงนะคะ บัลเล่ต์การใส่ชุดรัดรูปเนี่ยจะช่วยให้ผู้ชมชื่นชมความงดงามของร่างกาย จากลวดลายการเคลื่อนไหวของศีรษะ แขนขา และลำตัวได้อย่างชัดเจน ประกอบกับอารมณ์ในการแสดงค่ะ สาม รองเท้ารัดรูปชนิดผ้านิ่มที่เรียกว่า soft shoe ค่ะ เป็นรองเท้ารัดรูปที่ใช้วัสดุในการผลิตคือผ้าซาตินหรือหนังเทียมนะคะ โดยปกตินักเรียนบัลเล่ต์ชายจะใส่รองเท้ารัดรูปสีขาวหรือดำ ในขณะที่นักเรียนบัลเล่ต์หญิงจะใส่รองเท้ารัดรูปสีชมพู เพื่อให้สีของรองเท้ากลมกลืนไปกับถุงน่องค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิวรัตน์สุเทพกุลมาเป็นครูอาสาที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนี้มาสิบปีนะคะ ค่ะ สอนวิชาบัลเล่ค่ะ ก็คือ เรา จะสอนเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะค่ะนะคะ สอนก็คือจะแบ่งเด็กเป็นสองสองรอบ นะคะ รอบเด็กโตกับเด็กเล็ก ถ้าเด็กเล็กนี่เราจะสอนพื้นฐานเพื่อให้ร่างกายเขาเตรียมพร้อมก่อน ก็คือพวกดัดขาอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ พอดีแล้วเราก็จะเลื่อนเป็นรอบสอง รอบสองนี่จะมีลีลา ค่ะลีลายากขึ้น อ๋อต่างกันคือเด็กเล็กนี่บางทีผู้เขาเขายังไม่ค่อยรู้ว่า อย่างเช่นขาอย่างเงี้ยขาอันขาแขนอะไรเงี้ยขาขวาขาซ้ายเงี้ยเขายังไม่รู้ว่าอันไหนคือข้างซ้ายข้างขวาอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบมีวิธีการแก้ไขก็คือให้สวมกำไลข้อมือ ค่ะบางคนที่ยังไม่รู้จักแขนขวาแขนซ้ายเงี้ย แล้วพอบ่อยๆเข้าเขาก็ชำนาญก็ไม่ต้องใส่ ค่ะ ประมาณสามสิบกว่าคนค่ะผู้หญิงจะรับแต่ผู้หญิงค่ะก็จะรับแต่ห้าขวบค่ะเพราะนโยบายของศูนย์จะเริ่มทำบัตรสมาชิกค่ะต้องมีบัตรสมาชิกด้วยค่ะอ๋อส่วนใหญ่จะโชว์ในในศูนย์นะคะ ค่ะถ้ามีโอกาสเด็กเขาบางคนเขาจะเอา ที่เราสอนเนี่ยเอาไปแสดงเองข้างนอกอย่างบางคนเขามีการประกวดที่โรงเรียนเงี้ยเขาก็จะมาปรึกษาคุณครูว่าเนี่ยเขาจะประกวดเต้นบัลเล่ต์เงี้ยคุณครูจะช่วยสอนเขาแล้วเขาเอาไปประกวด ค่ะเอาไปประกวดที่โรงเรียนเขาค่ะ คือที่เราสอนเนี่ยคือจะฝึกเรื่องสรีระอย่างเดียว แต่แล้วเด็กส่วนใหญ่เขาถ้าโตหน่อยเขาก็จะหยุดการเรียนนะคะ แต่ตอนเด็กๆผู้ปกครองจะส่งมาเพื่อ ปรับสรีระ ร่างกายเขาเพราะบางคนจะมีแบบอย่างเช่นปลายเท้าเงี้ยบางคนเดินเท้าแบบไม่ไม่ไม่ถูกต้องเงี้ยปลายเท้าเขาหากันเงี้ยแต่พอเรียนบัลเล่ต์แล้วมันสามารถแก้ไขได้ อืมแล้วก็กล้าแสดงออกเรื่องกล้าแสดงออกเพราะว่าเด็กบางคนจะขี้อายเงี้ยแต่พอเรียนแล้วเขาก็จะเกิดความมั่นใจขึ้นเงี้ยสามารถแสดงออกได้ อย่างเช่นบางคนไม่ค่อยจะตั้งใจฟังเนี่ยเราก็จะ คอยดูแลเขามากกว่าเด็กคนปกติค่ะคือค่ะหรือบางทีก็จะมอบหมายหน้าที่เขาให้ดูแลน้องอีกทีหนึ่ง ค่ะอย่างถ้าเขาโตเงี้ยแต่เขาซนอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาดูแลน้องพอเขาได้ดูแลน้องเขาก็จะปรับเขาเองค่ะเขาก็จะปรับตัวเขาแบบให้แบบเป็นโสก็เป็นพี่คอยดูแลน้อง อย่างเงี้ยแก้ปัญหาอย่างนี้เลยค่ะก็อยากให้ผู้ปกครองเนี่ย เอาพา น้องมาเรียนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้น้องได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วก็ให้น้องได้กล้าแสดงออก ฝึกร่างกายเวลาเดินเงี้ยให้มันสง่าผ่าเผยเงี้ยเพราะมันก็แก้ปัญหาได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
กิจกรรมการเรียนบัลเล่ต์ของศูนย์เยาวชน กรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มเด็กใหม่ กลุ่มเด็กใหม่คือเด็กที่ไม่มีพื้นฐานการเรียนบัลเล่ต์มาก่อนเลย โดยคุณครูเนี่ยจะเริ่มจากท่าพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดิน การฝึกสมาธิ การยืดหยุ่นร่างกาย ส่วนกลุ่มที่สองคือเด็กกลุ่มเก่าค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นเด็กๆที่เคยผ่านการเรียนปรับพื้นฐานมาแล้ว เด็กกลุ่มนี้คุณครูเนี่ยจะสอนเรื่องท่าทางต่างๆ การเต้นประกอบจังหวะเสียงเพลงนะคะ ความพิเศษของการเรียนบัลเล่ต์ที่นี่คือ คุณครูจะเน้นเรื่องการสร้างบุคลิกภาพที่ดีของนักเรียน และที่นี่นะคะ การเรียนการสอนเนี่ยคุณครูจะมอบหมายให้เด็กโต หรือเด็กที่มีพื้นฐานแล้วเนี่ยได้เข้ามาดูแลน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ โดยใช้หลักการคือพี่สอนน้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ คุณผู้ชม เพราะจะทำให้เด็กมีความรับผิดชอบ และฝึกเป็นผู้นำในอนาคตค่ะ ผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเรียนที่นี่นะคะ ก็สามารถเข้ามาสมัครได้โดยตรงที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น ค่าสมัครเพียงปีละ สิบ บาทค่ะ จะเรียกว่าฟรีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะที่นี่แค่ค่าสมัครสมาชิกปีละ สิบ บาท ท่านก็สามารถเลือกเรียนได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่บัลเล่ต์นะคะ แต่สามารถเลือกเรียนได้ทุกชนิดเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมบัลเล่ต์ที่นี่จะสอนทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชม คุ้มเกินคุ้มค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะ ในด้านร่างกายและที่สำคัญในด้านจิตใจนะคะ น้องๆก็ต้องมีความสุขแน่ๆเลยนะคะ ที่ได้เต้นบัลเล่ต์ไปกับเพลงที่เพราะๆนะคะ เป็นการฝึกสมาธิด้วยค่ะคุณผู้ชม ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะของรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ เราจะพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะ กับดิฉันเหมือนแพรกุศลานุภาพค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ